โอ้โห มึงยังไม่กลับบ้านอีกดึกดื่นป่านนี้แล้ว บ้านช่องไม่มีอยู่หรือไง
ยัง
อะไร
ยัง
อะไร
มึงยังมาหน้าด้านด่ากูอีก มึงก็รู้ว่ากูไม่ยอมไปไหน
อ่ะ
มึงก็ยังจะด่ากูอีก กูจะนอนตรงนี้แหละ มึงนี่มันหน้าด้านจริงๆเลย
อ้าว
ไป
ไปไหน
ไปเอาผ้าห่มให้กู กูจะนอนตรงนี้
พี่บี
อะไร
โธ่
เราหน้าด้านเหรอวะ
เออ
เร็วๆหาพัดลมมาให้กูด้วย
โบก็ไปเอา
ร้อน
เออ เร็วๆให้ไว
วู้
ช้าอยู่นั่นแหละ
ผ้าห่ม
ผ้าห่มไปเอาไหมเขา
โอ้
เอา
นี่
นอนไปเลย
กูไม่ให้มึงไป
หลบ
ก็กูไม่ให้มึงไป
หลบ หลบ
กูไม่ให้มึงไป
กูจะไปแล้วจะแต๋ว
โบ
ก็กูไม่ให้มึงไป
หลบเลย
โบ
โอ๊ย
หลบบอก
เอา
น้องโบ
ให้หลบ
ไหนบอกไปร้านที่แต๋วไงเอ้า
อย่าทำพี่น้องโบอย่าทำพี่โอ๊ยพี่
โบไปทำเขาทำไม
อ่ะ
บีหนูเจ็บมาก
ยังไม่ได้ทำอะไร
อะไรโบไปทำอะไร
เนี่ยเจ็บแขนนะโบมันดึงแขนหนูเจ็บมากเลย
เลย บอ
อย่าไป
อะพี่
ยังไม่ได้ทำอะไรบอยังไม่ได้ทำ
ทำเขา ไปหนูไปร้านที่แต๋ว
หนูเจ็บอะพี่บี
ไม่เอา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 
หนูเจ็บอะพี่บี
บอบบางเหรอ
โบมันยิ่งบอบบางอยู่
หนูเจ็บมากเลยอะหนู
บอบบางเหรอ
ไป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 
เจ็บอะพี่บี
บอบบางเหรอ
ไปไปไปร้านที่แต๋วไปไปไปีไป
เจ็บมากเลยอะพี่บ
นู่นดูมันนู่นพี่บีโบทาครีมแล้วตัวหอมแล้วมานอนกันเถอะ
อะไร เฮ้ยได้เหรอ
โอ้โห
ทำอะไรกันอะ
มึงเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
ทำไมอะ
มาไงวะ
แล้วมึงทำไมไม่ลองห้อง
พี่ลืม
วันนี้กูมีศัพท์ภาษาบังกฤษมาให้ทาย
ภาษาอังกฤษ
เออภาษาอังกฤษนั่นแหละ
อืม
อะไร
dog แปลว่า
หมา
elephant แปลว่า
ช้าง
แรดแปลว่า
หนู
อืม พูดถูกแล้วเนี่ยมึงพูดถูก ขอนะนำจูเนี่ย
เฮ้ยพี่บี
ฮะ
มึงว่าโบปะวะ
ไม่ได้ว่า
แรดแปลว่า
หนู
หนู
ใช่
หนู
ใช่
แรด
แรด
แรดหนู
แปลว่าหนู
อ้าวแล้วมันเอาครีมน้ำจูมาไปมึงทำไมไม่บอก
เอาเหรอ
มึงมัวแต่นั่งขำอยู่นี่แหละป้าแต๋วซื้อของหน่อยจ้า
แล้วขอมะนาวลูกนึงดิโอ้มะนาวบ้านนี้ลูกใหญ่จังวะ
นู่นนู่นนู่นมะนาวอยู่นู่น อันนี้มันมะกรูด
มึงมายุ่งอะไร อันนี้เขาเรียกมะนาว
มันเรียกมะนาวยังไงวะ
อ่ะ อันนั้นมะนาวลูกเล็ก อันนี้ โอ้โห มะนาว
มะนาวบ้านพ่อมึงเซลูกขนาดนี้
ไปจบแยก
แยก
เดี๋ยวกูไปดักรอมึงหน้าบ้านแล้วจะปีนหน้าบ้าน
เออ เดี๋ยวไปตีกันหน้าบ้าน เดี๋ยวกูไปแป๊บนึง
เออ ได้
พี่บี
อะไร
ของโบหายเนี่ยอยู่บ้านยังไงไม่เคยดูของเลยวะ
เอาพี่ไม่รู้ พี่ขอโทษ
ทำไมชอบทำแบบนี้วะทำตัวแบบเนี้ยอยู่บ้านของก็ไม่เคยดูเนี่ย
เอาพี่จะรู้เหรอ พี่ไม่เห็น
แม่ นี่ไง ว่าแล้วไงเจอแล้วเคราตินสูตรนมแพ้กูว่าแล้วหายไปแล้วอยู่ดิอืม